ไทยทีวีสาธารณะ
ในสายตาของท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่าน ภาพพจน์ของตำรวจอาจจะดูแล้วมีปัญหานะคะ แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนนายร้อยตำรวจก็พยายามฝึกเข้มค่ะ ปลุกจิตสำนึกให้กับนักเรียนนายร้อยตำรวจที่กำลังจะจบออกมา เพื่อให้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง ติดตามจากรายงานพิเศษตอนแรกค่ะ ปลุกจิตสำนึกตำรวจน้ำดีตอนที่หนึ่ง
วันแรกของนักเรียนนายร้อยตำรวจอรรถวุฒินินแสงหรือเกมที่ไปอยู่บ้านพ่อแม่สมมุติตามหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจฝึกรับใช้ประชาชนในชนบทคือช่วยพ่อแม่สมมุติเก็บดอกบัวในนาบัวแห่งนี้กว่าหกร้อยดอกเพื่อนำไปขายที่ตลาดนั้นในอำเภอนครชัยศรีเช้าวันรุ่งขึ้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำหรับการเก็บดอกบัวแม้ว่าเกมจะผ่านการฝึกตามระเบียบของโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานมาบ้างแล้วแต่พื้นโคลนในนาบัวเต็มไปด้วยหอยเชอรี่ทำให้เกมและแม่สมมุติต้องใส่ถุงเท้าถุงมือและเสื้อแขนยาวเวลาลงไปเก็บดอกบัว
ไม่รู้ก็บอกเขาว่า ดอกนี้ใช้ได้นะ ดอกนั้นไม่เอานะ
ค่ะ
ดอกนั้นขาวเห็นไหมนะกีบดำอ่ะ
อืม
พอสมควรแล้วทำได้
เออไม่แล้วเวลาเราไปลงเก็บบัวมันยากตรงไหนที่เราลงเก็บ
คือตอนเลือกบัว
เทคนิคตรงไหน เหรอ
ไม่รู้ว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้
เหรอแล้วแม่พ่อกับแม่สอนเราว่าอะไรบ้างว่าต้องวิธีการเลือกเลือกยังไงก่อน
ก็ให้ดูบัวที่แบบใช่ก็คือ จะสวยก็คือใช้ได้
อ่า
แต่ถ้าหากว่าดอกลายๆก็ใช้ไม่ได้
อือฮึ
ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของเกมค่ะที่จะต้องลงนาบัวและเก็บดอกบัวเอง วันนี้นะคะเกมจะต้องเก็บดอกบัวประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ดอกเนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันพระค่ะที่สำคัญดอกบัวที่เก็บได้ทั้งหมดในวันนี้เกมจะต้องนำไปขายที่ตลาดนัดในวันรุ่งขึ้นค่ะ วันนี้เกมตื่นเวลาประมาณ สามนาฬิกาและออกจากบ้านพร้อมกับแม่สมมุติที่อำเภอพุทธมณฑลไปที่อำเภอนครชัยศรีเพื่อนำดอกบัวที่เขาเก็บจากนาบัวเมื่อวานนี้พร้อมกับพืชผลทางการเกษตรมาขายที่ตลาดนัด เกมยอมรับว่าวันแรกของการทำหน้าที่เป็นพ่อค้ายังรู้สึกขัดเขินอยู่
ก็ก็ก็ตอนแรกก็กังวลว่าไม่รู้ว่าจะมาอยู่ได้ไหมอะไรแต่ว่าก็ก่อนจะมาอยู่ก็โทรมาคุยกับพ่อกับแม่ก่อนว่าต้องทำอะไรมั่งต้องเตรียมตัวไงมั่ง
อ๋อก็โทรมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วก็พ่อกับแม่เขาคุยกับอะไรกับเราบ้าง
ก็คุยก็บอกว่าที่บ้านทำอะไรมั่งเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากไป
หลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจรับใช้ประชาชนในชนบทเป็นหลักสูตรที่ใช้ฝึกอบรมนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่สองซึ่งพวกเขาจะถูกส่งลงพื้นที่ในแต่ละจังหวัด ทุกคนจะถูกฝึกให้รู้จักการดำเนินชีวิตในชนบทและจะต้องช่วยงานภายในบ้านและกิจการต่างๆของครอบครัวสมมุติโดยไม่มีข้อแม้เรื่องฐานะและพื้นฐานครอบครัวของตัวเองมาเป็นเงื่อนไข ปริยดาชันทกลางทีวีไทยรายงาน
ปิดท้ายช่วงนี้กับรายงานพิเศษปลุกจิตสำนึกสร้างตำรวจน้ำดีตอนที่สองค่ะ คุณปริยดาฉันทกลางจะไปตามชีวิตของนักเรียนนายร้อยตำรวจปีที่สองคนหนึ่งที่ถูกส่งให้ไปอยู่กับพ่อแม่สมมุตินะคะ ซึ่งก็ต้องช่วยงานค้าขายของพ่อแม่สมมุติด้วย เพื่อให้เรียนรู้ว่างานบริการเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
บ้านผมผมนี่ ขึ้นเรือนี่นับครั้งได้เลยในชีวิตเนี่ยแค่ก้าวแรกที่แม่ไปรับเอาลงเรือมานี่ขาผมก็สั่นแล้วขึ้นเรือเรือมันโค้งนะฮะ
นี่เป็นวันที่สองที่ตู่ได้ลองขับเรือเพื่อไปส่งพี่สาวของครอบครัวสมมุติไปส่งขึ้นท่าเรือเพื่อไปทำงาน ทุกๆเช้านะคะ ตู่จะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ เพื่อที่จะทำความสะอาดบ้านแล้วก็เก็บกวาดที่นอนของตัวเอง หลังจากนั้นนะคะ ตู่ก็จะต้องไปเตรียมของเพื่อที่จะมาช่วยแม่ขายของภายในตลาดน้ำดอนหวายแห่งนี้ค่ะ นักเรียนนายร้อยตำรวจพิธีวัฒน์เชื้อไพบูลย์หรือตู่ถูกส่งมาอยู่กับครอบครัวนายพิชัยเฉลิมกิน ซึ่งวิถีชีวิตของครอบครัวนี้คือค้าขาย แม่สมมุติของตู่เป็นแม่ค้าขายส้มตำทุกๆวันนางดวงใจจะต้องตื่นแต่เช้า เพื่อเตรียมของเพื่อนำไปขาย
งานนะฮะก็คือพ่อกับแม่เขาให้เราเรียนรู้เองแล้วกันแล้วก็คือบอกเป็นหลักคร่าวๆไว้ให้เราดูตามเข้าไปก่อนครับ ก็มีงานที่ร้านมีงานที่บ้านอะไรเงี้ยก็คือเราก็ทำปกติเหมือนที่เราทำกับที่บ้านเราอยู่แล้ว ครับก็คือเราก็เอาใจใส่มากขึ้น
ตู่กลายเป็นขวัญใจของทุกคนในบ้าน พ่อแม่สมมุติยอมรับว่าไม่คาดคิดมาก่อน ว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจจะส่งนักเรียนนายร้อยตำรวจมาเป็นลูกชายสมมุติของตัวเอง แม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ สิบห้า วันที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ทั้งพ่อและแม่ก็ยินดีที่จะดูแลลูกชายอย่างเต็มที่
ก็ดีคือได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ ทักษะของเรื่องของสำนักงานสำนักงานตำรวจอะไรพวกนี้นะว่าเราต้องการให้ตำรวจเนี่ยมีคุณภาพมากกว่าที่จะเป็นพวกมาออกมาแล้วเป็นพวกไอ้พวกแก๊งพวกกุยอะไรพวกนี้มองรู้แล้วเนี่ยรู้จักพอจับพวกข้าวข้านี่ใหญ่โตอะไรต้นเหลือเกินอะไรเงี้ยนิสัยผมอย่างนั้นนะเพราะเคยไปมีอย่างนี้มาไปเห็นอย่างนี้มาเนี่ยรากหญ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตำรวจเนี่ยตอนนี้เราต้องการที่จะเน้นเรื่องคุณภาพ นะเป็นกันเองอ่ะมีมนุษยสัมพันธ์มีเมตตาธรรมมีอะไรเงี้ยเห็นใครปั๊บรู้จักช่วยเหลืออันนี้จะทำให้สำนักงานตำรวจเจริญขึ้นเร็ว
คำสอนของพ่อแม่สมมุติไม่ต่างจากคำสอนของพ่อแม่จริงของตู่ เพียงเวลาไม่กี่วันทำให้ตู่เรียนรู้ว่ากว่าที่พ่อและแม่จะทำงานได้เงินมาเป็นเรื่องลำบาก แม้ว่าตู่จะต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจมาทำหน้าที่บริการลูกค้าภายในร้าน สิ่งเหล่านี้กลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ตู่นำไปปรับใช้ในอนาคต
การขึ้นชั้นปีต่อไปหรือว่าการที่จะไปลงพื้นที่สมมติว่าถ้าจบไปแล้วอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นขั้นต้นในการที่เราจะเหมือนว่าปรับตัวเข้ากับชุมชนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับก็คือถ้าเราสามารถทำความเข้าใจกับตัวเองทำความเข้าใจกับชุมชนได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถ เข้าใจปัญหาของเขาแล้วปัญหาของเขาเนี่ยมา ใช้กับเราในการที่เราจะสามารถบริการให้เข้าถึงเขามากที่สุดต่อไป
ตูเป็นหนึ่งในนักเรียนนายร้อยตำรวจ สองร้อยยี่สิบ คนที่ถูกส่งลงพื้นที่ตามหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจรับใช้ประชาชนในชนบท ซึ่งการฝึกในหลักสูตรนี้จะทำให้พวกเขาได้ศึกษาวิถีชีวิตและสัมผัสสภาพปัญหาในแต่ละพื้นที่ เพื่อที่พวกเขาจะได้นำมาปรับใช้เมื่อเป็นนายตำรวจเต็มตัว ปริยดาสันทกลางทีวีไทยรายงาน
ช่วงนี้ติดตามรายงานพิเศษปลุกจิตสำนึกสร้างตำรวจน้ำดีตอนที่สามค่ะกับคุณปริยดาฉันทกลางจากตอนที่แล้วที่นำเสนอชีวิตของนายร้อยตำรวจที่ถูกส่งไปอยู่กับครอบครัวตามชนบทแต่ว่าพอไปเรียนรู้แล้วทักษะนั้นเอามาใช้เป็นเพื่อประกอบอาชีพเสริมได้ด้วยติดตามชมค่ะ
เรียนในร้อยตำรวจจิรพันธ์มณีรัตน์กับนักเรียนในร้อยตำรวจจิรยุทธ์อย่างถาวรกำลังหัดเสียบกิ่งชวนชมภายในร้านขายต้นไม้ของพ่อแม่สมมุติย่านพุทธมณฑลสายเจ็ด นอกจากนักเรียนในร้อยตำรวจเหล่านี้นะคะจะได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ต่างๆแล้วพวกเขาก็สามารถนำความรู้ที่ได้จากภายนอกโรงเรียนนี่แหละค่ะไปประกอบเป็นอาชีพเสริม สำหรับนักเรียนในร้อยตำรวจจิรพันธ์การทำงานกลางแดดภายในสวนดอกไม้แห่งนี้ไม่ใช่เรื่องยากเพราะพื้นฐานของครอบครัวมีอาชีพเกษตรกรรมเพียงไม่กี่วันเขาก็มีความชำนาญสามารถเสียบกิ่งชวนชมสายพันธุ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี
สอนแล้วครับคือ ก็สอนทุกอย่างเลยครับแบบ เสียบกิ่งนี่ก็ ลูกทำนี้นะตัดกิ่ง แล้วบอกว่า กิ่งไม้เนี่ยจะเป็นหรือไม่เป็นก็อยู่ที่มีดที่มันจะเสียบติดหรือเปล่า คือแบบ ก็แนะนำว่า ต้นไม้เนี่ยคือพันธุ์ฮอลแลนด์ ใช้หัว ต้นชมชมที่มีหัวใหญ่ แต่ดอกมันจะไม่ค่อยเป็นที่นิยม ก็เอาดอกที่สวยๆอะมาเสียบนะ ก็แบบต้นชมชมหนึ่งก็จะมีแบบสี่ห้าสี
แต่สำหรับนักเรียนในร้อยตำรวจจิรยุทธ์จะต้องปรับตัวมากกว่าแต่การฝึกหนักจากการเป็นนักเรียนเตรียมทหารและฝึกภายในโรงเรียนในร้อยตำรวจทำให้ร่างกายมีความพร้อมอยู่แล้ว สิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้คือการใช้ชีวิตให้สัมพันธ์และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่เพื่อความง่ายต่อการทำงานมวลชนสัมพันธ์เมื่อเขาจบออกไปปฏิบัติงานจริงที่สำคัญคำสอนของพ่อสมมุติคอยย้ำเตือนให้ระลึกอยู่เสมอว่าถึงการทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง
ก็คืออยากให้เขา ทำหน้าที่แล้วก็ยังไงก็ ที่บอกให้ดูแลคนที่ ไม่ค่อยมีความรู้อ่ะ พวกตาสีตาสาเนี่ยให้ดีหน่อย คือไม่ใช่เราเป็นนายคนแล้วเราไม่เข้าใจคนต่ำกว่าไม่ได้ คือผมจะเน้นแค่เรื่องนี้คือขอให้ดูแล คนที่ต่ำกว่าคนที่สูงนั้นไม่เป็นไรหรอกเขาก็มีความรู้ความสามารถเขาเยอะ เขาทำเองได้ เนี่ยผมจะเน้นในเรื่องนี้มากที่สุด
ก็บอกว่าอย่าเอาเปรียบประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อืม คือ ใจผมอยู่แล้วก็คือว่า ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมาเอาเปรียบประชาชนอยู่แล้ว คือครอบครัวผมก็โดนเอาเปรียบมาเยอะที่เราเข้ามาก็เหมือนว่าอยากจะเข้ามาแก้ไขในข้อนี้ที่แบบ อ่า ตำรวจสมัยก่อนเขาทำไว้ที่มันไม่ดี รุ่นรุ่นของผมก็เหมือนว่าเป็นยังหลัดที่จะเข้ามาแก้ไขในในจุดๆนี้ครับ
ตลอดระยะเวลา สิบห้า วันของการฝึกอบรมตามหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจรับใช้ประชาชนในชนบท นักเรียนนายร้อยตำรวจทั้ง สองร้อยยี่สิบ คนจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสมมุติโดยจะต้องปฏิบัติเสมือนลูกที่ต้องช่วยพ่อและแม่ทำงานภายในครอบครัวซึ่งเป็นอีกหนึ่งบทเรียนและประสบการณ์ที่สะสมให้พวกเขาสามารถนำไปประยุกต์ใช้พร้อมๆกับการเรียนด้านวิชาการเฉพาะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ปริยดาจันทกลางทีวีไทยรายงาน
ช่วงนี้ติดตามรายงานปลุกจิตสำนึกสร้างตำรวจน้ำดี วันนี้เสนอตอนสุดท้ายค่ะนำไปพบกับนักเรียนนายร้อยตำรวจที่ใช้เวลาถึง สิบห้า วันอยู่กับครอบครัวในชนบท สิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้นั้นมากกว่าตำราเรียนในห้องเรียน ติดตามจากคุณปริยดาฉันทกลางค่ะ
ในทุกๆวันตอนเช้านักเรียนนายร้อยตำรวจธนวิทย์วิจิตรจริยาหรือซีจะตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อเตรียมของใส่บาตรพร้อมพ่อและแม่แต่เช้าวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้ามืดทำให้พวกเขาจะต้องนำอาหารคาวหวานไปใส่บาตรกับพระสงฆ์ที่วัดใกล้บ้าน การทำสวนมะลิเป็นอาชีพหลักของครอบครัวนี้ สี่และบุคคลในครอบครัวสมมุติจะต้องเก็บดอกมะลิตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งในแต่ละวัน หากเป็นวันพระลูกค้าต้องการมาลัยมะลิแม่สมมุติของสี่จะต้องร้อยมาลัย สี่จึงถูกหัดให้ร้อยอุบะและมาลัยมะลิเพื่อช่วยแม่และพี่สาว
ผมว่าผมยังรู้สึกเหนื่อยเลย
อ่า
ผมทำโอ้แต่แม่อายุขนาดนี้แล้วถือว่าแข็ง
แข็งแรงใช่ไหม
ครับ
คือเห็นเลยว่าแม่ทำงานหนักมาก
ครับ ก็ทำไม่หยุดเลย
หยุดไม่ได้ทำสวน
ตอนแรกผมจะพักผมเห็นแม่ยังทำอยู่ผมว่าอ้าว แข็งใจขุดต่ออะไรเงี้ยครับ
สี่ยอมรับว่ากว่าแม่จะร้อยมาลัยส่งลูกค้าตามจำนวนใช้เวลาหลายชั่วโมง บางวันแม่ต้องร้อยมาลัยจนถึงตีสองและตอนเช้าจะต้องมาเก็บมะลิอีกเงินทุกบาททุกสตางค์จึงเป็นของมีค่านั่นคือบทเรียนที่ซีได้รับ
คือได้รู้วิถีชีวิตของ ประชาชนที่ที่ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปครับ รู้ว่าเขาทำงานยังไง รู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆครับแล้วก็ กว่าจะได้ตังค์ได้เงินมาเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันยากครับมันได้ยาก ต้องทำงานแลกกับเหงื่อแลกกับอะไร ผมว่า ก็คือพ่อผมเป็นตำรวจก็ ผมก็ไม่ค่อยรู้คุณค่าของว่าได้เงินมายังไงครับแต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วผมก็เริ่มรู้แล้ว
แม่สมมุติยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีความรู้สึกไม่ดีกับตำรวจเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมในบางเรื่องแต่การรับดูแลซีแม้จะเป็นเพียงเวลาเพียงแค่สิบห้าวันก็ต้องการสอนให้ซีเป็นตำรวจที่ดี
ก็สอนให้เขาทำทุกอย่าง จะได้รู้จัก ต่อไปข้างหน้าจะรู้จักว่าทำอย่างนี้ ถึงจะได้กว่าจะได้เงินมาปลูกมะลิกว่าจะโตกว่าจะได้เงินมา หกเดือน ปลูกหกเดือนถึงจะเก็บได้ กว่าจะแตกเป็นพุ่มขึ้นมาถึงจะได้เก็บอ่ะ
ซื้อมาตั้งแต่ เก็บไว้
เดี๋ยวให้พรซีอาซีรับพรจากแม่เยอะ ขอให้ซีทำอะไรเจริญก้าวหน้า ขอให้เป็นตำรวจที่ดีทั้งนี้ตลอดไป
คำอวยพรจากแม่สมมุติให้ในวันสุดท้ายก่อนจะส่งซีกลับโรงเรียนนายร้อยตำรวจเพื่อกลับไปเรียนตามกำหนดเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากครอบครัวอื่นๆ
ไม่รู้จะว่าไงพี่มันนะ คิดถึงพ่อกับแม่
แล้วก็ คิดไงจะกลับป่ามา
กลับไปคง จะไปหาพ่อกับแม่เรื่อยๆคิดถึงแกเราก็อยู่ด้วยกัน
หลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจรับใช้ประชาชนในชนบทแม้จะจบลงตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ แต่สิ่งที่นักเรียนนายร้อยตำรวจเหล่านี้จะได้รับคือการสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจที่ดีเป็นตำรวจสีขาวเพื่อรับใช้ประชาชน
การที่ใช้หยาดเหงื่อแรงกายเข้าช่วยงานอาชีพเกษตรของครอบครัวพ่อแม่สมมุติเนี่ยจะทำให้ เด็กนะมีจิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึกในการที่จะ บริการรับใช้ประชาชนและก็คาดหวังว่า เมื่อ จบออกไปเป็นนายตำรวจแล้วมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนยากคนจน ชาวไร่ชาวนามาขอความช่วยเหลือ นักเรียนนายตำรวจจะได้ให้ความช่วยเหลือด้วยความเข้าใจ และจริงใจครับแล้วก็จะไม่ไป ไม่ไป กดขี่ข่มเหงเขา
ส่วนหนึ่งของวัตถุประสงค์โครงการพ่อแม่สมมุตินี้นะคะจะทำให้นักเรียนนายร้อยเหล่านี้สามารถที่จะเข้าใจและเข้าถึงประชาชนที่พวกเขาจะต้องดูแลค่ะ ที่สำคัญยังเป็นตัวบ่มเพาะทำให้พวกเขาสามารถเจริญเติบโตเป็นนายตำรวจที่ดีในอนาคตได้ปริยดาจันทกลางทีวีไทยรายงานค่ะ